โอเค สวัสดีทุกคนก็ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะฮะ ก็วันนี้อยู่กับช่อง Story of Peath นะฮะก็ วันนี้ผมจะมาทำอะไรผมมาทำอะไร ใช่ผมจะมาทำอะไร ทุกคนสงสัยใช่ไหม ไม่ต้องสงสัยก็ได้ผมอยากบอก <laughs> วันนี้ผมจะมา unbox ทายซิมันคืออะไร ส่งมาจาก Primo Studio ดู thumbnail ก็ไม่น่าจะเดายากนะ <laughs> ใช่ฮะ เราจะมา unbox อัลบั้ม TRI.BE Veni Vidi Vici กัน ก็อย่าถามคำแปลนะ เพราะว่าผมอ่านมาแล้วแล้วก็ลืมไปแล้ว <laughs> นั่นแหละนะ ก็ มา ก่อนจะเข้าเรื่องเผื่อว่าคนไม่รู้จักเนาะว่าอะไรคือ TRI.BE TRI.BE คือวงอะไรTRI.BE คือ เป็นวงที่ เกิดจากการร่วมมือกันของสองโปรดิวเซอร์ นะคือชินซันดงไทเกอร์กับเอลลี่ EXID นะฮะ ร่วมกันสร้าง เดบิวต์วงเกิร์ลกรุ๊ปวงนี้มานะฮะก็เป็น ทำออกมาก็เรียกได้ว่าคลอดตามๆกันมากับ EXID เลย ไม่ใช่ดิ จะเรียกว่าคลอดออกมาตามๆกัน ไม่ได้ จะเรียกว่าเป็นลูก EXID เลยก็ได้ นะฮะ ก็ส่วนใหญ่เด็กฝึกที่เอามาก็คืออยู่ในเครือ Banana Culture เก่า ก็คือเป็นค่ายของ EXID เก่า โดยสังกัดบริษัทTR Entertainment ร่วมกับ Universal Music นะฮะ ก็คือถ้าสังเกตดีๆ ทุก MV ตั้งแต่Dum Dum Tha Rubber Dum แล้วก็อูจูโร Would You Run เนี่ยนะก็ จะมีสัญลักษณ์ vivo อยู่ข้างๆตลอดเลย แต่ว่า Would You Run เนี่ยบางคนไม่สังเกตเพราะพื้นหลังมันขาวนะ แต่จริงๆมันจะมีสัญลักษณ์ vivo ทุกอัน เพราะมัน co กัน <laughs> นะฮะ ก็นั่นแหละ ก็โดยสมาชิกก็จะ <sighs> มี leader วงเป็น ซงซอนนะ ก็ ผมไม่รู้ผมจะอธิบายตรงนี้หรือจะแปะลิงก์ให้ทุกคนไปอ่านกันดูดี เพราะมันจะอาจจะเสียเวลาคลิปก็ได้ ก็นะเอาเป็นว่า leader น่าเกิดปีประมาณ 1998 หรือเปล่า แนวแนวนั้นนะฮะ ส่วนมักเน่วงนี้นะอยู่ เกิดปี 06 ก็คือน้องอาโอยากิซึมิเระหรือว่าที่คนเกาหลีเรียกว่ามิเร นะฮะก็ไป เราพูดกันมาเยอะแล้วอ้ออีกอย่างหนึ่ง เรื่องนี้สำคัญมาก บางคนอาจจะรู้จักวงนี้ แต่จะไม่ใช่รู้จักแบบ ในด้านที่แบบ ดีเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าชินซาดงไทเกอร์ชอบทำเพลงแบบให้มันมีดราม่าไง บางคนก็เลยไปดราม่าดุมดุมท่าแม่งเหมือนเพลงบอยของ Treasure บ้างเหมือนเพลงนั้นเพลงนี้อะไรเงี้ยดับเบิลดัมก็โดนหาว่าเหมือน How You Like That Would You Run ตอนนี้เหมือนไม่โดนอะไรนะถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะไม่โดนอะไรนะฮะ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่า part แรปคล้ายๆนี่ คล้ายๆ I'm the Best ของไอ้นี่ของ 2NE1 แต่ก็นั่นแหละตามสไตล์ชินซาดงชอบทำเพลงแบบ อย่าง Momoland Boom Boom ก็ชินซาดงเป็นคน prod เหมือนกันก็โดนดราม่าไปรอบนึง ผมไม่เข้าใจว่าเขาขยันทำดราม่าอะไรขนาดนั้นแต่ก็นั่นแหละมาทุกคนเราไปเปลี่ยน โอเคครับก็มา หลังจากที่เราได้พูดพร่ำทำเพลงกันไปอย่างยาวนานนะครับผมก็มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า โยนทิ้งไป โอเค พื้นที่ตรงนี้มันค่อนข้างแคบนะฮะก็ ถ้าเกิดว่า ขาตั้งกล้องมันทำให้แบบ มันอาจจะดูรำคาญตานิดนึงนะเพราะว่าพื้นที่มันแคบนะครับผม โอ้โห เขาแพ็คมาแบบ แนบเนื้อมากนะ มาละ ว้าว แพ็คมาก็ค่อนข้างโอเคเลยนะ ครับส่วนใครที่สนใจนี่เดี๋ยวผมจะทิ้งร้านไว้ให้นะ จะเหลือเป็นเวอร์ของ Cosmo อยู่นะครับผม เอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับเป็นเวอร์ของ Cosmos เวอร์ก็จะเป็นสีชมพูนะฮะอันนี้ผมซื้อเป็นเวอร์ชัน Universe มานะ แน่นน่าดูเลยนะเนี่ย ถ้าแกะแบบสุภาพสุภาพเนี่ยใช้เวลานานนิดนึงนะ โอ้ งั้นก็แกะแบบไม่ต้องแคร์ ผมพยายามให้มันอยู่ในมุมกล้องนะเพราะว่า ตอนนี้คือมัน control ยากมากโอ้ ว้าว เฮ้ย เฮ้ยก็สวยอยู่นะ ไม่โอ้โหทุกคนฮะ บัมบูบ แง่ ขนส่งทำพิษ ผมว่าเขาแพ็คมาดีอยู่นะไม่คิดว่ามันจะ แซดเลย ก็เหตุผลที่ผมไม่ได้ซื้อกับร้านประจำนะที่ซื้อเพราะว่าด้วยความที่วงมันเล็กนะฮะ วงมันด้อมไม่ได้ใหญ่อะไรมาก มันก็เลยหาร้านพีค่อนข้างยากนะฮะ ก็เลยได้มา เฮ้ย แต่แบบหงุดหงิดมากอ่ะ มันบุบอ่ะ อ๋อเสียใจ แกะกัน ไอ้ โหดูดิ ทุกคนเห็นปะ มันบุบ แซด โอเค อ่ะ เราหุยทุกคนมันบุบหนักมาก ต้องคอมเพลนร้านละ ขออนุญาตไม่แปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะ เพราะว่ารู้สึกว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บริการไม่ประทับใจ โอเคเฮ้ย อย่าเพิ่งเปิดสิลูก โอเค ออกมาข้างในก็จะเป็นแบบ นี้นะฮะ ก็จะมีรูป คือเปิดมามันจะเจอเลย ข้างนอกก็จะเป็นบอกแบบนี้ จะมี member อยู่ข้างล่าง ซงซอน เคลลี่ จินฮา ฮยอนบิน จีอา โซอึน มิเลนะฮะ ก็แค่นั้นเลย แล้วก็ข้างหลังมีเพลงนะ เป็น อูจูโร โลโป Minus 18 Got Your Back True โอ้ มีดุมดุมท่า รับดำด้วย โอเคฮะ มาดูตัวข้างในกันดีกว่า นี่ก็เป็นปลอก โห ทุกคน หนักมากเลยอ่ะ ดูดิ มันถึงข้างในเลยนะ โห แรงมาก ขนส่งทำพิษ โอเค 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 วินาทีประวัติศาสตร์ มา ผมไม่รู้ว่าเปิดไปมันจะเจออะไรเลยหรือเปล่านะ ก็ไม่รู้ว่า เราเปิดจากข้างหลังไหม เผื่อมันจะช่วยให้ <laughs> มันไม่เห็นได้อะ เอ๊ะ หรือจริงๆผมควรเปิดจาก เปิดจากข้างในดีวะ ด้านนี้ไหม แต่ด้านนี้เมื่อกี้มันขึ้นเป็นหน้าคนนะ ช่างมันเถอะนะ เปิดไปเถอะ โอเค อ๋อ อันนี้มันไม่ขึ้นทุกคน อันจะได้ของใครเนี่ย What มันคืออะไรอะ ติ๊กเกอร์เหรอ เฮ้ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร มันเหมือนติ๊กเกอร์แต่มันไม่ใช่ติ๊กเกอร์นะ ก็ นั่นแหละ ส่วนนี้เป็น ticket ของ อุ้ย โอ้โห <laughs> ได้เมนตัวเอง เฮ้ย เฮ้ย เปิดมาได้น้องมิเละเลย <laughs> โชคดีเกิน คนเรา เดี๋ยวเราหาที่วางก่อน เอาวางตรงไหนบ้างอ่ะวางตรงนี้แล้วกันน้องมิเละตัวเต็ม อันนี้คืออะไร อ๋อ เป็น รูปวาดนะฮะ อุ้ย อันนี้เป็น photocard เดี๋ยวทุกคนมันมีสามอันอ่ะ มันมีสามอันมีสามอัน โอเค เปิดอันไหนก่อนดีครับ เปิดอันไหนก่อนดี อันนี้มีลายเซ็น เฮ้ย อันนี้ เฮ้ย อันนี้แย่ อันนี้แย่ มันมี spoil ทุกคน มันมี spoil เนี่ย เจีย เจีย มันมี spoil oh my god อ่ะ เราได้ GR มา เราได้มิเละอันนี้อะไรเนี่ย ขุยผ้าเหรอ ช่างเถอะ โอเคนะเหลืออีกสองอัน ผมจะขอเปิดอันเหลี่ยมๆก่อนแล้วกันนะ โซอึน มันคืออะไรอ่ะ <laughs> ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคืออะไรอ่ะทุกคน แต่ก็นั่นแหละได้เป็นของโซอึนมา 3 2 1 let's go อ๋อ รวม รูปรวมนะฮะ ก็ ประมาณนี้ของในบั้ม ส่วนนี้ก็เป็นซีดี โอ้โอ ขุยมันมีขุยอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจนะก็ อาฮ่าได้มาแล้ว แล้วก็ได้รูป อันนี้ photocard น่าจะได้ครบทุกเมมนะ อันเนี้ย คิดว่า อันนี้เป็น จินฮาฮะ แล้วก็เป็น GR เป็นเคลลี่ เคลลี่ เคลลี่ หาที่วางไม่ได้ ก็เป็นซงซอน โซอึนหาที่วางไม่ได้โตเต็มละ <laughs> ทับๆกันไปแล้วนะ เป็นน้องมิเระแล้วก็ฮยอนบินนะฮะ ก็ อันนี้ก็คือน่าเป็น photo เขาเรียกอะไรนะ ที่แจกทุกอัน อ๋อ มีข้อความอยู่ข้างหลังด้วยนะฮะทุกคน 짠 우리가 또 보고 싶었어요 ฮยอนบิน แปลออกแค่แบบ นั่นแหละ คิดถึง ที่เหลือแปลไม่ออก <laughs> 항상 고맙고 사랑해 ก็อาจจะเป็น ก็คิดว่าน่าจะเป็นข้อความถึง True นะฮะ ก็ True ที่เป็น True ที่เป็นแฟนคลับของ TRI.BE นะฮะ ที่ไม่ใช่ True ที่เป็น <laughs> ค่ายโทรศัพท์นะฮะ <laughs> โอเค ก็ น่าจะมีประมาณนี้นะฮะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราหาที่วางก่อน หาที่วางไว้ก่อนสักทีหนึ่ง แล้วก็ข้างในนี้เป็น โอเค เป็น photobook นะฮะ ก็ ทุกคนผมต้องพยายามเตือนตัวเองว่าให้มันอยู่ในจุดที่มันมองเห็นนะ เพราะว่าชอบลืม โอเค photobook ก็จะมีอะไรบ้าง มา ทั่วไปฮะ มีรูป member นะฮะ ทั่วไปปกติ โอ้ยน้องมิเรน่ารัก <laughs> Oh my gosh เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อโอเคโอเคนึกว่ามีอะไรในนี้อีก น่าจะมีแค่นี้ฮะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นเครดิต แล้วก็น่าจะมีเนื้อเพลงด้วย มีเนื้อเพลงนะฮะ ตามปกติของ photobook เนาะ ก็คิดว่าทั้งหมดนี้น่าจะหมดแล้วนะ หมดแล้วแหละ ก็โอเคทุกคนก็ สำหรับบั้มนี้นะครับผมโดนไปทั้งหมด 580 บาทนะครับ ก็ถือว่าราคาเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่ในระดับหนึ่ง ก็ถ้าเจอร้านที่เปิดขายถูกกว่านี้ก็ ลองดูไว้ก็ได้นะฮะ ที่แพงอ่ะร้านเนี้ยผมคิดว่าเขาแพงที่เครดิตไป ด้วยความที่เครดิตเขาแน่นไง เขาเลยน่าจะแบบ นิดนึงอ่ะ เพราะว่าบางร้านก็แบบ400ก็มี นะก็สำหรับวันนี้ก็ เก็บยังไงนะ เก็บอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> นี่ลืมวิธีเก็บด้วยนะเนี่ยประเด็นอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมัน <laughs> ทุกคนยากกว่าแกะบั้มคือเก็บบั้มเว้ย โอเคก็วันนี้ success แล้วนะฮะ ก็ได้น้องมิเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาแช่งโหผมได้แต่อะไรเนี่ย 05 ลาย 2 คน 061 ไม่ก็ผมได้แต่แบบ <laughs> หน่องหนองทั้งหลายนะ โอเคเดี๋ยวเก็บ ได้เป็นของ GR เสียดายอยากได้สงซอนจะเอาไปขายต่อ โอเค โอเค อันนี้ของน้องมิเลียน่าจะปักอยู่อย่างนี้มั้งเนี่ยโอเคนะก็ประมาณนี้แหละฮึบปิดเก็บไปเนาะโห แต่ยังโกรธอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมน่าโมโหนะอ้าว ทุกคน ผมลืม อันนี้ อ๋อ คือข้างหลัง น่าจะทุกอันเลยนะ ข้างหลังมันจะมีเขียนไว้ว่าเป็นของใครนะครับ ก็ เดี๋ยวหาแบบ หาที่ยัดก่อนตอนเนี้ย โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เก็บ เวนี่ วีดี วิชี แอะ แอะ โอเค โอเคครับก็จบไปแล้วนะสำหรับการ Unboxing อัลบั้ม Veni Vidi Vici ของ TRI.BE นะ ก็ คือยังหงุดหงิดอยู่เลยทุกคนเนี่ย ที่แบบมันทั้งปอกทั้งในบั้มเลยอะแบบที่มันบุบอะแบบ โกรธมาก แต่ก็แบบอย่างน้อยก็ เปิดได้มีอะไรก็ ช่วยได้นิดนึงนะฮะก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมในการ ทำคลิปต่อไป นะก็อย่าลืมไปฟังเพลง Would You Run ของTRI.BE ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้วิวน่าจะ10 กว่าล้านนิดๆ ไปช่วยกันดันน้องด้วยนะ อยากให้วง มัน ดังๆนะฮะ <laughs> ตอนนี้กระแสกบหมดแล้ว ตอนนี้ก็คือแบบ จะแต่งงานกับ Hot Issue แล้ว กระแสพอๆกัน <laughs> แต่เขารักกันดีนะ เขารักกันดีทั้งสองวงนะ ก็โอ๊ยไร้สาระนะอย่าลืมกด subscribe นะครับสำคัญมาก ก็บ๊ายบาย see you adios.